การใช้เทคนิคการคิดโจทย์นะครับ ของสูตร ห้า อรหันต์ของอาจารย์นะครับ เขาบอกว่าต้องการผสมกาแฟอยู่สองชนิดนะครับมีราคากิโลกรัมละสามสิบหกบาทนะลูกกับกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาทเขาถามว่าต้องใช้อัตราส่วนตามข้อใดจึงจะได้กาแฟผสมกิโลกรัมละสามสิบห้าบาท และยังมีกำไรอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สังเกตนะครับลูกว่ากาแฟที่ผสมเสร็จแล้วจะขายในกิโลกรัมละสามสิบห้าบาทและยังมีกำไรอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาหาก่อนนะครับว่าทุนเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่คำว่าขายนะลูกขาย สามสิบห้าบาทนะครับ ขายสามสิบห้าบาทแล้วมีกำไรนะครับลูกกำไรอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขายสามสิบห้าบาทและมีกำไรอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาดูก่อนนะครับลูกว่า ต้นทุนของมันน่ะเท่าไหร่ นั่นคำว่ากำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้แหละครับคือสิ่งสำคัญ คำว่ากำไรหรือร้อยละเป็นการเปรียบเทียบปริมาณใดๆกับหนึ่งร้อยคำว่ากำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราขายนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับเราขายหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาททุนของมันก็คือหนึ่งร้อยนะครับถ้าเกิดเราขายสามสิบห้าบาทนะครับถามว่าต้นทุนจะเท่าไหร่ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับลูกเอาสามสิบห้าขึ้นไปคูณหนึ่งร้อยแล้วย้ายหนึ่งร้อยยี่สิบห้าลงมาหาร ก็จะได้ต้นทุนออกมามีค่าเท่ากับยี่สิบแปดบาทนะครับเห็นไหมครับตอนนี้เราได้ทุนเฉลี่ยเป็นยี่สิบแปดแล้วหลังจากนั้นเราก็มาใช้สูตรเด็ดคือสูตร ห้า อรหันต์ของอาจารย์เลยครับนั่นก็คือเราตีกรอบขึ้นมาห้ากรอบลูกเห็นไหมครับ เราก็ตีกรอบขึ้นมาห้ากรอบนะครับ อ่าพอเราตีกรอบขึ้นมาห้ากรอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าหลังจากนั้นเอาทุนเฉลี่ยยี่สิบแปดเนี่ยมาเขียนไว้ตรงกลางนะครับ ยี่สิบแปดมาเขียนไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็ข้างบนนี้นะครับนี่เป็นชนิดที่หนึ่งครับ กาแฟชนิดที่หนึ่งครับ อันนี้คือกาแฟชนิดที่สองนะครับ แล้วก็เราเชื่อม ลูกศร ในแนวไขว้นะครับ ชนิดที่หนึ่งราคาสามสิบหกเราก็เอาสามสิบหกมาเขียนตรงนี้นะครับลูกชนิดที่สองราคายี่สิบสี่ก็เอายี่สิบสี่มาเขียนตรงนี้เห็นไหมครับว่าสามสิบหกต่างจากยี่สิบแปดอยู่ แปดนะครับยี่สิบสี่ต่างจากยี่สิบแปดอยู่สี่เห็นไหมครับต้องผสมในอัตราส่วนสี่ต่อแปดนะครับ